พี่น้องมาร่วมกันอวยพร ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้บอสบิ๊กกันจ้ามื้อนี้ เอาพากันร่วมร้องเพลงกับบอสบิ๊กกันเด้อจ้าแม่แม่ ถ้าเกิดว่ามันบ่มีเสียงอยู่ในคลิปนี้ก็แสดงว่ามันติดลิขสิทธิ์ให้แม่แม่ร้องเพลงให้บอสบิ๊กเอาเด้อจ้า ร้องกันผู้ใดเบิ่งอยู่นี่ก็ร้องช่วยกันจ้า เอาไปเบิ่งคลิปแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงกันเลยจ้า
อายุ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์สำหรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะถ้าพร้อมแล้วใช่ ใช่ ใช่ เอาหมดแก้วค่ะ ดิฉันชอบบรรยากาศนี้มากเลยนะคะปลื้มปริ่มกับบรรยากาศหมดแก้วนะคะและเราจะไม่มีแก้วต่อๆไปในโอกาสนี้นะคะมาเดี่ยวนะคะดำเนินรายการในค่ำคืนนี้ขอส่งมอบความสุขนะคะกับคุณนุ่นธิดาพรคุณเออนุชาและคุณเนสกาแฟกับวงหลังมอค่ะ
อะไรนะผมรักคุยบ้านฟินแลนด์ ไปบ้านกระสังมัน
ยกเลยครับ
เอา มึงไม่บอกแบบนี้วะ กบฏดิ มึงไม่กบฏดิ
ยกครับ
ปาอีนาที่เป็ดเลย
ยกมาเลย
ว้าว
รักเธอไม่สุด รักเขาบอกเธอเขาแล้ว อายของเขา ยืน ถ่ายรูปมาเที่ยวน้องลอย
อีกรอบค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ บอสอธิษฐาน
ไปได้ไหมนี่
และเป่าเทียนนะคะ อ้าวบอสโจมาพอดีนะคะชวนบอสโจด้วยเลยนะคะ
จังหวะมากเลยเนี่ยพอดีเลยครับพอดีเป๊ะเลยอ่ะตลอดพอดี
และ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ไปได้ไหมนี่
บอสอธิษฐาน เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ
ไปได้ไหมนี่
บอสอธิษฐาน
ไปได้ไหมนี่
และเป่าเทียนนะคะ
โอ้โห
อ้าวบอสโจมาพอดีนะคะชวนบอสโจด้วยเลยนะคะ
จังหวะมากเลยเนี่ยพอดีเลยครับพอดีเป๊ะเลยอ่ะตลอดพอดี
และ ขอเสียงปรบมือค่ะ
อันนี้จากเพื่อนปอ
ในโอกาสนี้นะคะเชิญพี่ต้นด้วยนะคะพี่ต้นผู้กำกับนะคะบนเวทีนะคะร่วมถ่ายภาพด้วยกันร่วมกันนะคะ
มาได้ไง
ขอเรียนเชิญค่ะ
ไม่มาจะนอนหลับเหรอ
แม่นแม่นว่านั่นเคยแต่น้ำไข่อ้อมแม่มือไก่หน้าผากอยู่แม่
แขกทุกท่านยังอยู่บนเวทีอยู่นะคะร่วมกันถ่ายภาพนะคะ
เครียดอยู่ไม่ต้องเครียดจะได้
ขอตัวแทนรับเค้กจากบอสหน่อยนะคะ รับช่อมา น้องลินบอกว่าขออวยพรพี่บิ๊กหน่อยขออวยพรพี่บิ๊กหน่อยนะคะ สวัสดี วันนี้เป็นวันเกิดวันเกิดของบอสบิ๊ก น้องลินจ๋าน้องลินอวยพรพี่บิ๊กหน่อยค่ะ
ก็ขอให้ปังๆนะคะขอให้รวยๆนะคะพี่นี้ แล้วก็ให้ปังๆนะคะ วันนี้ขอให้รวยๆจ้า หล่อมาก ตื่นเต้นมาก นี่ไข่ไอ้นิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้ แล้วก็ Happy birthday to you นะคะ หล่อมากค่ะ
ขอบคุณค่ะถ่ายรูป